หลักที่ควรรู้เกี่ยวกับสัญญา ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวว่า พึงรู้จักสัญญา พึงรู้จักเหตุเป็นแดนเกิดของสัญญา พึงรู้จักความเป็นต่างกันของสัญญา พึงรู้จักผลของสัญญา พึงรู้จักความดับไม่เหลือของสัญญา และพึงรู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของสัญญา ดังนี้นั้น เรากล่าวหมายถึงอะไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อนั้นเรากล่าวหมายถึงสัญญาหกเหล่านี้ คือ สัญญาในรูป สัญญาในเสียง สัญญาในกลิ่น สัญญาในรส สัญญาในโผฏฐัพพะ และสัญญาในธรรมารมณ์ ภิกษุทั้งหลาย เหตุเป็นแดนเกิดของสัญญาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ผัสสะ การประจวบกันแห่งอายตนะภายในและภายนอก และวิญญาณ เป็นเหตุเป็นแดนเกิดของสัญญา ภิกษุทั้งหลาย ความเป็นต่างกันของสัญญาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สัญญาในรูปก็เป็นอย่างหนึ่ง สัญญาในเสียงก็เป็นอย่างหนึ่ง สัญญาในกลิ่นก็เป็นอย่างหนึ่ง สัญญาในรสก็เป็นอย่างหนึ่ง สัญญาในโผฏฐัพพะก็เป็นอย่างหนึ่ง และสัญญาในธรรมารมณ์ก็เป็นอย่างหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าความเป็นต่างกันของสัญญา ภิกษุทั้งหลาย ผลของสัญญาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวสัญญาว่ามีถ้อยคำที่พูดออกมานั้นแหละเป็นผล เพราะบุคคลย่อมพูดไปตามสัญญา โดยรู้สึกว่าเราได้มีสัญญาอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าผลของสัญญา ภิกษุทั้งหลาย ความดับไม่เหลือของสัญญาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความดับไม่เหลือของสัญญามีได้ เพราะความดับไม่เหลือของผัสสะ ภิกษุทั้งหลาย อริยมรรคมีองค์8นี้นั่นเอง เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของสัญญา ได้แก่ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย คำใดที่เรากล่าวว่า พึงรู้จักสัญญา พึงรู้จักเหตุเป็นแดนเกิดของสัญญา พึงรู้จักความเป็นต่างกันของสัญญา พึงรู้จักผลของสัญญา พึงรู้จักความดับไม่เหลือของสัญญา และพึงรู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของสัญญาดังนี้นั้น เรากล่าวหมายถึงความข้อนี้แล